พี่เล่นอะไรอ่ะ อุ้ย น่าสนุกจังเลย อุ้ย มันของเล่นยุค 90 นี่หว่า เฮ้ย เมื่อก่อนผมก็เล่นอย่างนี้แหละ เออ หาดูยาก ให้ผมเล่นด้วยได้ไหม
ไม่ อยากเล่นก็ไปทำเองสิ
โอ้ย หวงจังเลยอ่ะ เล่นด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่
โอ้ ไปหาเล่นเองก็ได้ ไปทุกคน เขาไม่ให้เราเล่นหรอก ผมไปทำเล่นเองก็ได้ บ้านผมไม่มีหัวดอกหญ้าแบบเขานะครับทุกคน หายาก แต่ว่าเราใช้หัวดอกหญ้านี้แทนก็ได้ โอเคไหมครับเนี่ย ดูดิ มันทำได้เหมือนกัน หัวดอกหญ้านี้แทนก็แล้วกัน โอเค ไป มา เรามาทำกันเลยครับทุกคน
โอเค
แต่ว่าผมจะไม่ทำหนังยางเหมือนเขานะ ผมจะใช้แขน เพราะว่าเมื่อก่อนผมใช้แขนเล่น โอเค ดูดิ มันจะชนกันเหมือนที่เขาทำไหม ถ้าเป็นหัวดอกหญ้าจะดีเลยนะครับ เมื่อก่อนผมเล่นอย่างนี้นะ ไหน เออ ได้แล้วเนี่ย ได้แล้วทุกคน อื้อหือ เหม็นเน่าเลยอะ ไหม้แล้ว ถ้าเป็นหัวดอกหญ้าจะดีมากครับ โอเคครับทุกคน